เพราะฉะนั้น 2 วิธีคิดนี้จึงเป็น 2 วิธีคิดที่เป็นแก่นสำคัญที่พลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับสำนวนภาษาอังกฤษที่เราจะเคยได้ยินได้ฟังกันบ่อยๆนะครับว่า let your profit run but cut your loss short นะครับก็คือเวลาถือกำไรนะครับปล่อยให้กำไรเขาไหลไป แต่ว่าตอนการขาดทุนนะครับให้ตัดขาดทุนไวๆนะหากเรานะครับมีการเปิด position sell ตามนี้เลยนะครับเปิด position sell สมมุตินะไม่ว่าจะ buy หรือ sell แต่ผมยกตัวอย่างให้ว่านี่คือเป็น position sell นะครับแล้วมี stop loss นะครับสมมุติว่าการชน stop loss ของเพื่อนๆนะครับการชน stop loss เพื่อนๆจะทุกครั้งจะอยู่ที่ 100 เหรียญแต่ถ้าถูกทางขึ้นมาดูด้านล่างครับถูกทางขึ้นมาจะ take profit ที่ 300 เหรียญนะครับจะมากกว่าตอนขาดทุนอยู่ 3 เท่าทุกครั้ง ถ้าเราเทรดบนสภาวะแบบนี้บนสภาวะแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะมีโอกาสชนะเนี่ยอยู่ที่ 35%และมีโอกาสแพ้อยู่ที่ประมาณ 65%ครับ สมมุติว่าถ้าใน 1 ปีนะเพื่อนๆเทรดไป 100 ไม้นะครับ100 ครั้งในการเทรด ใน 100 ครั้งเนี่ยเราชนะเพียงแค่ 35 ครั้ง แล้วก็แพ้อยู่ที่ 65 ครั้ง เวลาคุณแพ้คุณแพ้ 65 ครั้งหรือ 65 ไม้นะครับ ก็เอา 100 เหรียญคูณ 65 เข้าไป ก็เป็นการขาดทุนสุทธิอยู่ที่ติดลบ 6,500 เหรียญนะครับ ให้จำตัวเลขนี้ไว้นะ แต่ถ้าคุณชนะคุณชนะอยู่ 35 ครั้งนะครับ คุณเอา 300 เหรียญคูณ 35 ครั้งเข้าไปนะครับ กลายเป็นคุณกำไรทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 10,500 เหรียญนะครับ เอากำไรมาลบกับจำนวนที่ขาดทุนนะครับ เอากำไรมาลบกับขาดทุน คุณจะได้กำไรสุทธิอยู่ที่ 4,000 เหรียญคุณจะได้บวกมาอยู่ 4,000 เหรียญ ถ้าสมมติว่า ระบบเทรดของคุณนะครับใน 1 ปีเนี่ยคุณเทรดได้ 100 ไม้ต่อปี เท่ากับว่าอัตราการเติบโตของคุณนะครับจะอยู่ที่ 40%ต่อปีนะครับ เฉลี่ยต่อเดือนแล้วนะครับเติบโตอยู่ที่ 3.3%ต่อเดือนนะครับ 3.3%ต่อเดือน เฉลี่ยต่อวันนะครับ เติบโตต่อวันเนี่ยก็คือประมาณ 0.1%ผมจะสมมุติสถานการณ์ให้ว่า ถ้าวันนี้เรานะครับมีเงินตั้งต้น มีเงินทุนในการเริ่มต้นในการเทรด forex หรือว่าเทรดในตลาดอะไรก็ตามนะครับ อยู่ที่ 10,000 ดอลลาร์ ตีค่าประมาณ 300,000 บาทกันแล้วกัน ภายในระยะเวลา 3 ปีนะครับ ถ้าเพื่อนๆเทรดในระบบนี้ที่มี winning ratio แค่เพียง 35% 35%แต่ว่าเอากำไรที่ 3 เท่าที่ 3 RR นะครับ ก็คือ let profit run cut your loss quickly อยู่แบบนี้นะครับ ภายใน 3 ปีเพื่อนๆจะมีเงินเก็บอยู่ที่ 1 ล้านบาท จากพอร์ตตั้งต้นเพียง 300,000 นะครับ ภายในระยะ 3 ปี เราก็จะเห็นเงินล้านแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่คือตัวเลขของตารางที่เราใช้เรื่องของอัตราทบต้นในการคำนวณนะครับ ถ้าเราเทรดทำกำไรได้ทุกเดือนเดือนละ 3.3% นะครับ เป็นในปีแรกนะครับ 12 เดือนแรกเพื่อนๆจะได้กำไรจากเงิน 300,000 บาทนะครับ จะกลายเป็น 144,000 บาทโดยประมาณนะครับ อันนี้คือผลตอบแทนในปีแรก ทีนี้พอเข้าสู่ปีที่2นะครับ พอเข้าสู่ปีที่ 2 เราก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับ เราสามารถที่จะทำกำไรได้ 3.3% ต่อเดือนโดยเฉลี่ย ในเดือนที่ 24 นะครับ เพื่อนๆก็จะได้กำไรจาก 300,000 บาทในปีแรกนะครับ เป็น 659,000 บาทนะครับ เห็นไหมครับว่ากำไรเนี่ยมันเริ่มเพิ่มมากขึ้น เพราะเนื่องด้วยอัตราทวีหรือว่าอัตราทบต้นนั่นเอง ต่อมาเข้าสู่ปีที่ 3 นะครับ จากเงิน 300,000 บาท เปลี่ยนมากลายเป็นเงิน 976,000 บาทนะครับ ภายในระยะเวลา 3 ปี จากการที่เราคาดหวังผลกำไรเพียงแค่ 3.3% ต่อเดือน หรือต่อวันนะครับ ก็เพียงแค่ 0.1% เท่านั้นเองนะครับ เพียงแต่ว่าที่เราทุกคนทุกวันนี้นะครับยังผิดพลาดกันอยู่ นั่นเป็นสาเหตุเพราะว่าตอนที่เราเทรดในหน้างานจริง เราไม่มีการตัดขาดทุนนั่นเองครับเราไม่ชอบที่จะตัดขาดทุน เราทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ อย่างเช่นเราดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือพอร์ตของเทรดเดอร์ท่านหนึ่งนะครับ <coughs> ที่ไม่มีการตัด stop loss นะครับ ไม่มีการตัด stop loss ถึงผิดทางนะครับแพ้ทางก็แก้เอาจนสุดท้ายนะครับ เห็นไหมครับว่า winning ratio สูงมาก winning ratio เนี่ยคือไอ้จุดจุดจุดแดงๆเนี่ยนะครับ คือไม่เคยแพ้เลยนะครับ winning ratio คือ 99%มาแพ้แค่ไม้เดียวครับ แค่เปอร์เซ็นต์เดียว แพ้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นในการเทรดที่ผ่านมาทั้งหมด กลายเป็นว่าล้างพอร์ตเลย เพียงแค่แพ้ไม้เดียว เห็นไหมครับว่ามันไม่สามารถใช้ได้ตลอดกาลหลักการเนี่ยนะครับ ในขณะที่ตอนที่กำลังขาดทุนอยู่ การขาดทุนนั้นเริ่มต้นจากการขาดทุนขนาดเล็กนะครับ จนลุกลามกลายเป็นการขาดทุนขนาดกลางนะครับ จนลุกลามกลายเป็นการขาดทุนขนาดใหญ่ แล้วเขาก็แบกรับการขาดทุนทั้งหมดนั้นเอาไว้ โดยที่ไม่มีการตัดขาดทุนออกมานะครับ อันนี้คือเทรดเดอร์ 80% ที่ยังล้มเหลวอยู่ เพราะว่าเขาคิดแบบนี้นั่นเองครับ กลับกันนะครับกับเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จนะครับ เขาจะใช้การขาดทุนขนาดเล็กในแต่ละครั้งเป็นบันไดให้เขาก้าวข้ามผ่านไปสู่การเทรดที่เป็นประสบความสำเร็จนะครับ การเทรดที่ประสบความสำเร็จ เขาอาจจะขาดทุน 3 ครั้ง แต่ว่าชนะครั้งเดียว cover ทั้งหมดนะครับ เขาจะใช้บันไดของการขาดทุนทีละเล็กทีละเล็กเนี่ยเป็นบันไดนะครับ ให้เขาก้าวสู่การเติบโตของพอร์ตที่เพิ่มสูงขึ้น เพิ่มสูงขึ้น เพิ่มสูงขึ้นนะครับ อันนี้คือตัวอย่างพอร์ตของลูกศิษย์นะครับก่อนเจอผมนะครับ เห็นไหมครับว่าจะสังเกตเส้นเหลืองๆนะครับให้เพื่อนๆนะครับ สังเกตเส้นเหลืองๆตรงนี้เห็นไหมครับว่าเส้นเหลืองๆที่ลงมาเนี่ยนั่นหมายถึงว่าการ holding loss เอาไว้ก็คือการไม่ยอมตัดขาดทุนนะครับ ไม่ยอมตัดขาดทุนเนี่ยก็จะเห็นเส้นเหลืองๆชี้ลงมายาวๆนะครับไม่ยอมตัดขาดทุนและสุดท้ายแล้วพอร์ตก็ไม่โตไปไหนเห็นไหมครับไม่ยอมตัดขาดทุน จนมาหลังจากเรียนกับผมนะครับตรงช่วงนี้นะครับคือหลังจากเรียนกับผมพอร์ตก็เริ่มมีการเติบโตเห็นไหมจะไม่มีเส้นเหลืองๆแยงลงมาข้างล่างแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ทนถือขาดทุนเอาไว้นั่นเองนะครับ จะไม่มีการทนการถือขาดทุน นะครับแล้วก็ในน้องๆที่ออฟฟิศนะครับก็ใช้ระบบนี้เอาไปเทรดด้วยนะครับ ในตัวระบบของ Hero Level ก็สามารถที่จะทำกำไรได้เห็นไหมครับจากแนวคิดแก่นหลักๆ2วิธีคิดนั่นแหละที่เป็นจุดที่สำคัญเลย นะครับส่วนอันนี้นะครับเป็นพอร์ตเทรดของผมเองนะครับอันนี้เทรดมาประมาณ1ปีนะครับเทรดมาประมาณ1ปี เทรดไปทั้งหมดนะครับ298 เทรดนะครับตำแหน่งนี้นะ298 เทรดนะครับเห็นไหมครับว่า winning ratio นะครับผมไม่ได้เยอะเลยนะอยู่ที่ประมาณ 40-60% โดยเฉลี่ยเท่านั้นเองนะ 40-60% โดยเฉลี่ยแต่ว่าเน้นไปเอากำไรนะครับไปเอา RR ที่สูงนะครับไปเอา RR ที่สูงเป็นตัวในการใช้ในการยืนยันว่าไอแนวคิด 2 วิธีคิดเนี่ยนะครับเป็น 2 วิธีคิดที่ถูกต้องนะครับและใช้ได้ผลจริงอย่างยั่งยืนยาวนานและสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่สนใจหลักในการคิดแนวคิดในการเทรดแบบนี้นะครับเรานะครับจะมีสอนให้นะครับในคอร์สเรียนที่มีชื่อว่า Hero Level นะครับคอร์สเรียนที่มีชื่อว่า Hero Level แล้วเราจัดโปรโมชั่นอยู่ในช่วงนี้นะครับอยู่ที่ราคา 5,900 บาทจากปกตินะครับราคา 20,000 ถ้าใครสนใจนะครับทัก inbox มาขอดูรายละเอียดได้นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ส่งรายละเอียดให้มีจำกัดเวลานะครับให้เพียงถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับให้เพียงถึง 15 กรกฎาคมนี้เท่านั้นก็จะปรับราคาขึ้นเป็นราคาเต็มดังเดิมนะครับถ้าใครสนใจทัก inbox มาได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ